ความเดิมตอนที่แล้วนะครับพี่เอกหนีจากการถูกขังคุกออกมาแล้วก็ มาพบว่าพ่อแม่ของตัวเองเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะคราวนี้ก็ ครั้งที่แล้วเราเข้าไปข้างในเนาะแต่คราวนี้เราจะวิ่งออกข้างนอกนะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วตำรวจตามมาจับแล้วพี่เอกก็โดนยิงตายในบ้านเลยนะ โหมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากนะชีวิต เล่นมาต้องนานโหแย่ซะอย่างนั้นโอเคได้รถแท็กซี่แล้วนะครับเดี๋ยวออกจากบ้านก่อน <laughs> พ่อกับแม่ไม่น่าเลย ตอนนี้เรา ให้แท็กซี่มาจอดที่โมเตลนะครับ โอ้ ขอหนึ่งห้อง ได้แล้วนะครับตอนนี้พี่เอกได้ห้องแล้วเป็นชั้นล่างนะครับก็เข้ามานั่งเศร้าอยู่ตรงนี้นะ ตอนนี้ทั้งเนื้อทั้งตัวไม่มีอะไรเลยนะครับกับอายุ44ปี อ๋อนี่เขาประกาศรับสมัครนักเล่นตลกนะครับ เดี๋ยวพี่เอกจะลองเข้าไปสมัครดูเนาะ เอาแล้วตอนนี้พี่เอกได้ขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นนักแสดงตลกครับ อะไรเนี่ย ถ้าบ๊อบพูดว่า say auto bob แปลว่าอะไร <laughs> อะไรอะครับ you be a friend แล้วกัน หรือว่า how are you เอา you be a friend แล้วกันนะครับ เป็นมุกฝรั่งอะนะอ้าวมีคนชอบนะ What is the dumbest animal in the jungle สัตว์ที่โง่ที่สุดที่อยู่ในป่านั่นเองนะครับ สัตว์ที่โง่ที่สุดที่อยู่ในป่าถ้าจะให้ตลกก็จะต้องแบบ เป็น polar bear แล้วกันนะครับเป็นหมีขั้วโลกเหนือเพราะหมีขั้วโลกเหนือไม่ได้อยู่ในป่า เอ้าตลกเฉย โอเค ดีมากผมเล่นที่นี่ทุกคืนนะครับอย่าลืมมาติดตามชมรักทุกคนจุ๊บจุ๊บ โอ้มีคนชอบแล้วอายุ45พี่เอกได้มีงานทำแล้วนะครับ เฮ้ยมีคนมาดูเยอะขึ้นครับ เฮ้ยทุกคนมีคนมาดูเยอะขึ้นด้วย สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับพี่เอก วัน stand-up comedy นะครับอะไรเนี่ย ที่โรงแรมเปลี่ยนให้10เหรียญนะครับ air condition มันก็ไม่เย็น <laughs> ก็คือเขาเปลี่ยนแอร์แล้วขึ้นค่าแอร์นะครับ10เหรียญแต่มันก็ไม่ได้เย็นอะไรเพิ่มเติมขึ้นนะครับ ขาของวัวนะครับเราเรียกว่าอะไร เราเรียกว่าอะไรอะครับขาของวัว ไม่ใช่ขาเล็กเนาะต้องเป็น ground beef นะครับ ตลกเฉย เฮ้ยโอ้โห นี่พี่เอกได้ออกรายการแล้วอะ ไปขนาดออกรายการโอ้โห โอ้คนเต็มเลยสวัสดีครับท่านผู้ชม โอ้ตอนนี้อยู่กับพี่เอกเดี่ยวไมโครโฟนนะครับ ในสุสานถึงต้องมีรั้วอย่างนั้นเหรอครับ เพื่อให้คนตายเนี่ยเข้าไปข้างในหรือเพื่อที่จะป้องกันการโจรกรรม สุสานต้องมีรั้วโอเคเป็นอันนี้ละกันนะครับเพื่อที่ให้คนตายเข้าไปนั่นเอง เอ้าตลกเฉย โอเค โอเค เอ้าคำถามเดิม อันนี้แล้วกันนะครับ light blue ก็คือ มันจะเปลืองไฟหน่อยๆนะ เอ้าวันนี้อายุ 47 ปีแล้วจ้า อาชีพเป็นตลกท่าทางจะรุ่งนะครับ ตอนนี้พี่เอกกำลังนั่งเครื่องบินนะครับ โอ้มีแอร์โฮสเตสมาเสิร์ฟด้วย เราจะเอามาทั้งขวดเลยหรือว่าจะเอาเฉพาะแก้วดีนะ เอาไงดีอะรวยแล้วอะเอาทั้งขวดเลยละกัน โอเคนะหรูเลย มีสร้อยทองด้วยอะเส้นเบลเลอร์เลย โอ้โห stand up นี่โหนี่แบบระดับโลกเลยนะครับ มา ลงจากเครื่องบินมาเมาเลยครับ เรียบร้อย อ้าว โอเคเอาใหม่ โอเคเมื่อกี้เราไม่ได้แสดงนะครับคราวนี้เอาแค่พอประมาณพอนะ จิบแค่แบบแก้วเล็กๆนะครับ เอาละกลับมาใหม่นะครับ นี่เดินมาอย่างมั่นใจ คนรอเข้าคิวกันเต็มนะครับต้องมีการ์ดคอยบังอ่ะ มาดูที่ตอนนี้คนเยอะขนาดไหนโอ้โหนี่มันอยู่ในฮอชัดๆคนเยอะมาก โอ้โห4ชั้นน่ะ เราจะเรียกสตรอเบอรี่ที่เศร้าว่าอะไรครับ องุ่นหรือว่าบลูเบอรี่สตรอเบอรี่ที่เศร้าเหรอเศร้ามันต้องแบบสีม่วงๆเนาะเป็นบลูเบอรี่แล้วกันนะครับ เป็นไงมั่งเอ้าชอบเฉย ทำไมเราถึงมีจมูก12นิ้วนะครับ อันล่างบอกว่าเป็นอะไรนะ เพราะเราไม่ได้เป็นพินอคกิโอบอกว่ามันน่าจะเป็นเท้าแทนนะครับ <laughs> งั้นตอบว่าน่าจะเป็นเท้าแล้วกัน อ้าวถูกด้วยดูเต้นดุกดิกดุกดิกดุกดิก โอเคตอบมั่วๆไปนะครับอันนี้ ผ่านเฉย ตอนนี้อายุ49แล้วครับพี่เอกใกล้ถึง100ปีแล้วโอ้คนดูแบบชอบใจมากอะ อะไรอะมีแบบ FC มายืนอยู่ข้างห้องด้วยเฮ้ยเป็นผู้หญิงอ้วนครับผลักประตูเข้ามาแล้วเต้นดึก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  เอายังไงดี ระหว่างกอดเธอนะครับแล้วก็ทำให้เธอออกไปนะครับพี่เอกขอเป็นกอดแล้วกันโอเคพี่เอกรักทุกคน <laughs> เอ้าโอ้โหรู้สึกจะดีใจนะครับแล้วก็มี FC ที่แบบคอยแอบดูอยู่ตอนแรกนะวิ่งเข้ามาเต็มเลย ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นแบบไปไหนมาไหนก็มีคนรักนะครับดีจังเลย โอเคอายุ50แล้วจ้าตอนนี้พี่อยู่ที่สนามบินนะครับ เฮ้ยว้าว เฮ้ยคุณคือคนคนนั้นใช่ไหม คนที่กำลังแบบเล่าเรื่องตลกอะเล่าเรื่องตลกให้พวกเราฟังหน่อยสิได้ดิโอ้โห พวกคุณเรียกเครื่องคิดเลขที่ใช้งานได้ทันทีเลยว่าอะไรระหว่างคอมพิวเตอร์กับขาคู่นาว <laughs> ก็น่าจะเรียกว่าคาคู่นาว โอ้มีคนชอบด้วยนะครับมุกอะไรก็ไม่รู้เพลงก็ไม่รู้เรื่อง เอาต่อไปนะครับแหวนเกี่ยวข้องกับการแต่งงานได้ยังไงก็ไม่น่าใช่ Lord of the Ring นะ แหวนเนี่ยน่าจะนำความทุกข์มาสู่ <laughs> เฮ้ยถูกด้วยเหรอโอเคการมีแหวนคือมีทุกข์นั่นเองนะครับ เอาละอายุ51ปีโหตอนนี้ขาขึ้นครับครั้งที่แล้วขาลง ลงมากๆเลยตอนนี้ขาขึ้นแล้วตอนนี้พี่เอกกำลังนั่งเครื่องบินน่าจะไปแสดงสดที่ประเทศอื่นอุ้ย ตกหลุมอากาศ โหตกเยอะไปหน่อยเนี่ย เอ้าไม่ใช่ตกหลุมอากาศแล้วเครื่องบินแตก ทำไงดีครับเราจะนั่งอยู่ต่อหรือว่าจะกระโดดออกไป พี่เอกว่าถ้ามันขาดขนาดนี้แล้วลองเสี่ยงดวงกระโดดดูดีกว่า นั่งอยู่ยังไงเดี๋ยวก็ตายอยู่ดี พร้อมยัง1 2 3เฮ้ยอะชึบว้าโอ้โหลงมาอย่างเท่เดี๋ยวไม่มีล่มโอ้โหข้างหน้ามีเกาะครับ แล้วอายุ52พอดีระหว่างกระโดดลงมา ตอนนี้พี่เอกหล่นลงมาไม่ตายด้วยอ่ะ ไม่เหลืออะไรเลย โธ่ทำไมดวงพี่เอกเป็นอย่างนี้เนี่ยนึกถึงพ่อถึงแม่อีก พ่อกับแม่ก็ไปซะแล้ว <laughs> มืดแล้วนะครับตอนนี้เช้าของอีกวันหนึ่งแล้ว รู้สึกว่ามันหิวอ่ะไม่มีอะไรกินอ่ะโอ้แสบท้อง ข้างหน้ามีอะไรอ่ะเฮ้ยมีกวางพี่เอกไปไล่จับกวางดีกว่ากวางจ๋ากวางโอ้โหล้ม จับไม่ทัน ปีนต้นไม้ก็ได้เขาว่าต้นมะพร้าวเนี่ยโอ้ย จะขึ้นไปกินซะหน่อย จับปลาก็แล้วกันโอ้โหปลากระโดดหนีโอ้โห ตายแน่เลยอย่างนี้ เฮ้ยมีคนป่าครับ ทำไงดีอ่ะ เราไปขอความช่วยเหลือดีกว่า เฮ้ยเขาหันมายกธนูใส่ด้วยแล้วก็ไม่ยิง แล้วเขาก็พยักหน้าบอกว่าให้ตามมาทางนี้ เฮ้ยรอดแล้วมันต้องอย่างนี้ดิพี่เอกได้ไก่มาแล้วนะครับ รอดตายเพราะเข้าไปขอความช่วยเหลือ โห เอ้ย โหนี่เขาแบบซ้อมต่อสู้อยู่ด้วยครับโอ้โห นี่เขาเป็นคนป่าจริงป่ะเนี่ย ขอเข้าไปจอยหน่อยดีกว่าเนาะ ช่วยสอนผมที มาเลยครับนี่ เต็มหน้า โอ้ นี่ยิงไม่เข้านะครับโห3ดอก นี่ท่านอาจารย์เป็นเอลหรือไงเนี่ย ให้มาปีนหน้าผาด้วยอ่ะ สุดยอด1 ปีต่อมา หมาป่าครับ โอ้โหยิงเข้าคออ่ะ เฮ้ยพี่เอกเป็นนักธนูแล้วเป็นนักล่าเป็น hunter แล้วเย้ โอ้ท่านอาจารย์ขอบคุณมากที่สั่งสอนข้าน้อย อายุ56แล้วครับ เราจะเป็นยังไงเนี่ย ตอนนี้ มันโล่งมากเลยนะเราอยากกลับไปที่เมืองของเราแล้วแหละ กลับไปสู่ความศิวิไล Build a boat swim back โอเคมา ต่อเรือกันดีกว่า เดี๋ยวขอมัดก่อนนะครับฮึบฮับฮึบฮับเรียบร้อยนี่มันแพ้แล้ว <laughs> อ้าวแพแตกเฉย โธ่ไม่สำเร็จครับโอ้โหท่านผู้ชมเฮ้ยโอ้โห โดนฉลามกินเข้าไปด้วยอะอะไรเนี่ย ว่ายไปก็ได้ แล้วขนาดลงแพไปยังโดนฉลามกินเลยว่ายไปจะไม่โดนเหรอเนี่ย เฮ้ยไม่โดนอะ ทำไมไม่โดนอะ รอดเฉยเลยเฮ้ยไม่ได้แล้วครับมาแล้วครับ ฉลามมาแล้ว ฉลามว่ายตามพี่เอกมาแล้วช่วยด้วยอ้าวมันหนีไปแล้วครับท่านผู้ชม โอ้มันเจอเรือ โอ้ขอบคุณมากเลยนะครับที่รับผมขึ้นมาเนี่ยผมมีอาบน้ำเซ็นเซอร์ตูดไปด้วย ชัยโยเราได้กลับเมืองแล้ว ตอนนี้ก็อายุ57นะครับเฮ้ย ระหว่างเดินทางกลับไปที่เมืองนั่นเอง พี่เอกก็กลายเป็นคนแก่ไปแล้วนะครับ อ่ะโอเค57เรากำลังเดินทางไปที่เทือกเขาแอลนะครับ เฮ้ยเจอหมีด้วยอ่ะ ซ้ายมีหัวกะโหลกขวามีหมีเอ้ยซ้ายมีหมีขวามีหัวกะโหลก ขวาร้ายซ้ายดีไปทางขวาแล้วกันนะครับ อะไรเนี่ยมีป้ายหลุมศพเต็มไปหมดเลยเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยผีมา ผีมาเต็มเลยอ่ะเฮ้ย เดี๋ยวควักของก่อนควักของก่อน นี่หลวงพ่อแซนด์วิช รับหลวงพ่อแซนด์วิชไปนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะขออนุญาตออกไปทางนี้นะ โอ้โห เป็นไง ผีดีใจครับไม่ค่อยมีคนเอาของมาถวายให้ ไปแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว ตอนนี้พี่เอกไปถึงอายุ58นะครับอันนี้อยู่ที่ไหนเนี่ย อ๋อเป็นคาสิโนครับ แล้วเราหนีผีมาคาสิโน โอเคเดี๋ยวขอเล่นก่อนตาหนึ่งนะครับ แจกไพ่มาแล้วแจกไพ่มาแล้วการพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับแต่ว่านี่เป็นเกมนะเล่นได้ มีคู่เอทนะครับ เอายังไงดี all in เลยดีไหม all in all in นี่โยนหมดโยนหมดหน้าตัก โอ้โห คุณคิดจะทำอะไรอ่ะคุณลุง โอเค ต้องทุ่มหมดหน้าตักครับอายุปานนี้แล้วนะ50กว่าแล้วนะจะ60แล้วนะครับ เอาขอดูนะครับ ขอดูแต่ไม่รู้ว่าไพ่เขาดีไหมแต่ว่าพี่เอกเทหมดไปแล้วนะครับ ขอดูก็ต้องรอ คนแจกไพ่นะครับแจกออกมาแล้ว ปับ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  เอ๊ะเดี๋ยว เฮ้ยอะไรกันเนี่ย โธ่ ใหญ่กว่าครับสู้ไม่ได้ โอ้ไม่น่าเลยเสียตังค์ดูดีใจใหญ่เลย ไม่ได้นี่ทุ่มหมดเลยนะครับหมดตัวเมื่อกี้ว่าจะเล่นตาเดียวแท้ๆ โอเคดูดิ2กับ7นะครับได้9แต้มทางนี้ล่ะ เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ <laughs> อันนี้คืออะไรอ่ะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันอ๋อเฮ้ย เฮ้ยมีชะโงก มีชะโงกด้วยใช่ไหมโอเคเราต้องชะโงกให้อยู่ตรงสีเขียวนะครับขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อยดิ เอ้ย โอเคเราเห็นไพ่ของเขาแล้วนะครับ เสร็จแล้วเขาก็ โอ้โหเขาลงหมดหน้าตักเลย นี่ ขอดูขอดู ขอดูหน่อยซิว่าไพ่ดีขนาดไหนนะครับปั๊บปั๊บปั๊บ เปิดออกมาแล้ว2 5 9 5 7เฮ้ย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 โอ้โห อายุ60คุณหมอบอกว่า วันนี้คุณเป็นยังไงบ้าง เราจะต้องทำการ MRI นะครับก็คือไปสแกนคลื่นสมองนะครับเพื่อดูว่ามันมีผลกระทบอะไรหรือเปล่า สมองเหรอสมองพี่เอกเป็นอะไร อะไรอ่ะ เราจะมีชีวิตได้อีก2นาทีเหรอตลกแล้ว ผลการสแกนสมองบอกว่าพี่เอกมีชีวิตได้อีก2นาที2นาทีจริงด้วย เฮ้ยโหเรากำลังตกลงไปในรูอะไรบางอย่างแล้วเราก็ย้อนอดีตกลับไปนะครับกลับไปเป็นเด็กแล้วโอ้โหหนังตับเลย อะไรเนี่ย ทำไมพี่เอกย้อนกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอะ ที่ไหนก็ไม่รู้อะเป็นขาวๆทั้งห้องเลยนะครับขาวไปหมดเลยอะ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย โห อยู่ดีๆก็ มาโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้ครับมีโต๊ะแล้วก็มีเฮ้ย ใครอะ มนุษย์สีลุงนี่คือใครอะครับ เขามาแสดงความเสียใจกับเราทำไมอะคุณเป็นใคร เอานี่คือก๊อดเหรอครับ มันไม่มีทางที่จะเป็นอย่างนี้ไปได้หรอก โหพระเจ้าอะไรหน้าตาเป็นแบบนี้ ว่า ให้เราอะให้เดินมาตรงนี้นะครับตรงรูเนี่ยตรงหลุมเนี่ย ไปทำไมอะครับมันมีรูอะไรอยู่ตรงนี้ไม่เห็นมีอะไรเลย มันก็แค่รูส้มๆอะเอ้าผลักลงมาเฉยเลย นี่มันพระเจ้าอะไร <laughs> โอ้โห เอ้า RIP ซะแล้วนะครับ แสบมากๆเลยเนี่ยพระเจ้าสีลุงเนี่ย อายุ60ปีนะครับทำเงินไปได้ 53,000 เหรียญ อาชีพสุดท้ายเป็นตลกนะครับคอมเมดี้แล้วก็ พลัง 65% นะครับมีความสุขแค่ 30% เท่านั้นเองแถมไปติดคุกมาอีกตั้ง6ปี ชีวิตมันเศร้าดีเนาะ โอเคก็กลับมากลายเป็นพยาธิเส้นด้าย เอ้ยเป็นสเปิร์มเหมือนเดิมนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เพจด้วยนะจ๊ะอย่าลืมกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้เพจก็ต้องขอลาไปก่อนครับโอ้โหเล่นต้องนานไม่ถึง100 ปีมาตายเอาอายุ60เฮ้ย